สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวแล้วก็ character ด้วยครับ
ครับผมผมทูเจชลัดครับรับบทเป็นพนาครับ
ครับผมดิวครับรับบทเป็นปิงครับ
อืม พูดถึงซีรีส์เราตอนนี้คือเรียกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้ว
ใช
ใช่
เตรียมเตรียมจะ on แล้วครับพูดถึงความความหวานของคู่เราหน่อยว่าเราเป็นคู่อะไรยังไง
่
อ๋อก็ในเรื่องนะครับดิวก็เป็นหนึ่งในเงือกแต่ว่าเราเป็นฮาร์ฟคนฮาร์ฟเงือก
อืม
แล้วเราก็มาฝึกงานที่บาร์เปิดฮาร์ฟซึ่งที่ทูเจครับรับบทเป็นพนามเป็นเจ้าของบาร์อยู่
อืม
มันก็เลยมีเคมีที่แบบมันดึงดูดซึ่งกันและกันของแบบ ลูกน้องกับ เจ้านายกันก็เลยแบบ
จะได้
อืม
พัฒนาความสัมพันธ์กันเป็น ในรูปแบบไหนอันนี้ไม่ทราบ
อืม
อืม
เอ่อคร่าวๆคร่าวๆเดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับก็คือตัวพนาเนี่ยเป็นเจ้าของบาร์ฟูนะครับซึ่งเอ่อมีหุ้นส่วนที่เป็นเพื่อนชื่อปุริครับแล้วก็ปิงเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานใหม่ที่เข้ามาทำงานของที่บาร์ฟูนะครับเราก็เห็นว่าเออน้องดูแบบน่ารักดีดูหน้าตาแบบเฮ้ยน่าจะเรียกแขกเราได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรับเข้ามาทำงานครับแต่ในระหว่างทางที่รับเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยพนาก็ได้การเอ่อได้ทำการ test ระบบกับตัวของน้องเองว่าน้องเนี่ยได้ทำงานแบบโอเคไหมอ่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ได้มีการปรึกษาคือต่างคนก็มีปัญหาของส่วนตัวของกันและกันอ่ะอย่างของปิงเขามีปัญหาอะไรเขาจะมาปรึกษาพนาพนาเขามีปัญหาอะไรเขาจะมาปรึกษาปิงเนี่ยครับแล้วเหมือนตัวพนาเองอ่ะก็ได้เห็น
อืม
ถึงความเอาใจใส่ของน้องปิงอะไรเงี้ยที่เขามีความเอาใจเอาใจใส่กับพนามากๆจนทำให้แบบพนาเองก็แบบเผลอใจ
อืม
ก็แบบเฮ้ยหรือว่ากูชอบลูกน้องวะหรือกูรักลูกน้องวะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ spoil นะไม่ spoil จะเป็นตามบทเลยนะ
อ่าสบาย เป็นตามหวังประมาณนั้นอ่า
อ่าก็เราต้องฝึกอะไรบ้าง
ต้องฝึกอะไรบ้างใช่ไหมในเรื่อง
อ่าทูเจ
คือในเรื่องอะครับ คือต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับบาร์เพราะว่าผมก็ไม่เคยได้แบบมาเป็นเจ้าของบาร์อะไรอย่างเงี้ยเคยแต่แบบเออไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พอด้วยความที่เป็นตัวละครเนี้ยมันยากครับเพราะว่า เป็นเรื่องแรกที่ได้รับเอ่อบทที่แบบเยอะขนาดเนี้ยคือเราต้องคุยกับทุกคนในเรื่องเลยเหมือนเป็นตัวเชื่อมของ หลายๆนอกจากจะเชื่อมแล้วยังต้องไปกันอีกอะไรอีกอะไรอย่างเออมันก็แบบมีอะไรให้แบบ
ก็
เยอะครับที่ที่เราแบบไม่เคยได้ทำอะไรเงี้ยโดยเฉพาะการจำบทอ่ะ มันต้องจำเป็นหน้ากระดาษแล้วก็เพื่อเอาไปพูดอะไรเงี้ยครับ ซึ่งนอกจากจะแค่จำแล้วอ่ะมันต้องพูดเพื่อให้แบบ คนฟังอ่ะรู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดมันเป็น message ที่มีความหมายอะไรสื่ออะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบผมว่ายากมากๆในการฝึกก็แต่สุดท้ายก็ทำออกมาได้ดีครับต้องขอบคุณน้องดิวครับแบบ เขาก็คอยแบบต่อบทให้อะไรเงี้ยตลอด
ช่วยช่วยต่อบทให้
ใช่
นอกนอกจากในภาคเป็นเจ้าของแล้วเราต้องฝึก ชงบาร์เทนเดอร์อะไร
อ๋อ
อ๋อเอ่อ part ของชงเนี่ยตัวตัวตัวผมเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนชงนะในเรื่องเลยก็จะเป็นหน้าที่ของบาร์เทนเดอร์เขาไปอ่า
ใช่
อืม
ใช่
แต่
ของเขาดื่มอย่างเดียว
เอาผมดื่มเหมือนเดียว
เขาฝึกคออย่างเดียว
ฝึกให้คอแข็งไว้เออ
ฝึกให้เขาแข็ง
แต่ก็คือไม่ได้ฝึก
<laughs>
แอบฝึกไหมแอบฝึกไหมแอบฝึก
ก็ก็แข็งครับ <laughs> ก็แข็งอยู่แล้ว
ขอขอฝึกได้ไหมขอฝึก
<laughs> ฝึก
เออขอ
ได้ครับมาฝึกได้เลย
เอ่อแล้วแต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องฝึกดำน้ำว่ายน้
ใช่
ไม่ต้องฝึกดำน้ำใช่ครับไม่ได้
ำอ๋อเป็นตัวละครที่ยังไม่ต้องฝึกอ่ะเราเป็นยังไงบ้างเรา
ใช่
ของดิวก็รับบทเป็นครึ่งคนครึ่งเงือกครับซึ่ง
ต้องฝึก
อืม
ก็ในเรื่องเราก็ต้องฝึกว่ายว่ายน้ำใช่ครับก็มีความยากลำบากมากๆในการถ่ายทำใช่แต่ว่าก็ผ่านไปด้วยไปได้ด้วยดี
อืม
ใช่ครับ
อืม
ยากผมว่าของน้องเขายากนอกจากแบบเล่นเป็นมนุษย์แล้วอ่ะต้องเล่นเป็นใน part ของเงือกอีก
ใช่เ
อื
ยาก
พราะว่า
ม
เรื่องนี้ก็เป็น
เรื่องแรก
เรื่องแรกของดิวเลย
อืม
แล้วเป็นการแสดงที่ หมดเลยเพราะเราต้องแสดงใต้น้ำด้วยก็
แต่เก่งนะ
ยากลำบากจริงเหรอ
นี่เรื่องแรกแบบโอ้โห
เพราะว่าวันถ่ายพี่เขาก็ไปให้กำลังใจถึงแบบไม่มีสิทธิ์ตัวเอง
เล่นดี อืม
เออ มองมองว่าเราเป็นรุ่นพี่กันทางด้านการแสดงแสดงหลายเรื่องมาก่อนมากเล็กมากกว่าเล็กน้อยอะไรเงี้ย
ครับ
ให้คะแนนน้องยังไงบ้าง
สำหรับ สำหรับเอ่อ ใหม่ๆเลย ครั้งแรกเลยผมถือว่า ผมให้เจ็ดอะเต็มสิบผมให้เจ็ดเลย
อ่ะ
ดีกว่าผมตอนแรกเยอะมากๆ <laughs> ผมตอนแรกนี่คือแบบพูดก็ตะกุกตะกัก แบบหลายเทคมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบแย่
อืมแล้วไงพี่เขาสอนอะไรเราบ้างเพราะเขาถือว่าการแสดงเขาแสดงมาก่อนละ
ใช่เขาก็มีเทคนิคการแสดงหลายๆอย่างแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงเดียวแบบการเข้าสื่ออะไรต่างๆการวางตัวด้วยใช่ครับ
อืม
อืมแล้วเราทั้งสองคนเนี่ยต้องทำยังไงให้เคมีเข้าหากันเป็นเป็นไปตามบทบาทการแสดง
คือจริงๆอ๋อ
เราเรามีวิธีเทคนิคยังไงบ้างให้
เทคนิคของเราคือการที่เราแบบ
สนิทกัน
คุยกันเยอะๆใช่เราก็จะมีคือจริงๆอ่ะยูอ่ะ
อืม
คืออยู่ในโปรเจกต์นี้ค่อนข้างนานแล้วแต่ว่าพี่ทูเจเพิ่งเข้ามา
อืม
ซึ่งเราก็มีเวลาในการเวิร์กช็อปกันน้อยมากๆซึ่งเราก็ต้องหาเวลาแบบไปทำความรู้จักกันเองนอกรอบอย่างเงี้ยครับแบบก็มีไปกินข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันนี้ครับก็มันเลยทำให้เรารู้สึกสนิทใจกันมากขึ้นแล้วก็ได้ทำงานกันแบบราบรื่นมากขึ้นเคมีของเราก็มันก็ดีขึ้นใช่
น้อย ใช่ก็คือเหมือนพวกเราทั้งสองคนนะครับใช้ เวลาทุกวินาทีให้มันมีค่าเพราะว่าด้วยความที่ผมเพิ่งมาแล้วแบบโปรเจกต์มันจะ เกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยผมก็ต้องแบบ ทำไงก็ได้ให้สนิทกับน้องไวที่สุดเราก็เรียนรู้กันแล้วก็พยายามคุยกันเยอะๆเออแล้วก็แบบมีอะไรเราก็ sharing กันอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วยังไงเราเรียกได้ว่า นับถอยหลังนะจะได้ถึงในส่วนของที่เราได้ชมแล้ว
ใช่ ก็เดี๋ยวจะ
จริงจริงจริงๆถ้าเกิดจะให้นิยามคู่เราจะให้นิยามความรักคู่เราว่ายังไง
เป็นเจ้านายกับลูกน้องเหรอ
นิยามความรักเหรอ
เรื่องความรัก
หวานแหววกุ๊กกิ๊ก
ผมว่า
ว่าแบบกุ๊กกิ๊กเหรอ อื
หรือลิ้นกับฟัน
ไม่ไม่เล่นกับฟันครับ
เออ
อืม
เป็น feel แบบเหมือน
พ่อแม่แม่งอน
เหมือนเราให้กำลังใจกำลังใจซึ่งกันและกันมากกว่า
เออเติมเต็มให้กัน
อืม
เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเขามีปมแล้วก็มีปัญหาทั้งสองคนมี
และกัน
มีปมและปัญหาทั้งสองคนเลย
คือ ผมว่าต่างก็มาเติมในส่วนที่ขาดซึ่งกันและกัน
อืม
จนมันเต็มพอดี
อืมโอเคสุดท้ายสุดสุดท้ายที่ฝากในส่วนของทางทางทางด้านงานวันที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ฝากซีรีส์นะครับ
งั้นไปดูของงานที่เป็นที่
อืม
ก็ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบหก นะครับเราก็จะมี preview first episode นะครับที่ Central World นะครับกับแฟนๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับผมก็ตื่นเต้นมากเลยจะได้ชมซีรีส์พร้อมกับแฟนๆทุกคนก็ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
แต่ยังไม่แค่นั้นนะครับทุกคนยังมีโชว์พิเศษที่พวกเราเตรียมมาให้ทุกคนดูนะครับเอ้ย
โชว์อะไรนะ
แล้วก็สวยไปโชว์แล้วก็ต้องรอไปติดตามดูนะครับแล้วก็ฝากเพียงนาวาด้วยนะครับ ติดตามได้ทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า นะครับหรือติดตามได้ย้อนหลังผ่าน Go to Infinity หรือว่า Olala ครับ
อืมโอเคอันนี้คือ part หนึ่งอ่า part ต่อไปที่จะถามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆละนะครับว่าอย่างทูเจนะนอกจากการแสดงแล้วมีอย่างอื่นไหมครับ
ของผมอะครับ
ครับมีมีผลงานอื่นไหมครับ
หมายถึง มีผลงานอื่นอีกอ๋อล่าล่าสุดก่อนหน้านี้ผมเพิ่งมีเอ่อหนังสงกรานต์พิวัตรครับเป็นหนังผีที่ฉายไปในโรงครับ
อืม อืม อืม
ใช่
ใช่
ฝากด้วยนะครับ
อ่าของเรามีอะไรไหมครับมีผลงานเพิ่มเติม
ของจริงๆเราอ่ามีซีรีส์สั้นครับที่แสดงร่วมกับพี่ทูเจใน
อ่าเป็น TikTok
TikTok Go to Infinity ครับแล้วก็มีเรื่องนี้เลยเป็นซีรีส์ตัวเต็มเลย
ใช่
เออแล้วไงถ้ามองถ้ามองว่าอยากอยากจะมี
ใช่
ทักษะการแสดงหรือมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับตอนนี้อย่างของเราจริงๆมีเห็นบอกเป็นคอนเสิร์ตที่คือยังไงคือมีผลงานเพลง
จริง
อ๋อ
ยังไงครับ
ตอนนั้นไปทัวร์ครับ ก็มีทั้งโชว์เต้นร้องเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับหลายๆอย่างครับ
จริงๆก็คืออ่ะมันจะมีแบบเป็นเพลงอะไรให้เราฟังอะไรยังไงไหมคุณเจ
อ๋อ ต้องรอติดตามดูนะครับว่าในอนาคตจะมีผลงานอะไรให้ติดตาม
แต่คือร้องเพลงอะไรดนตรีได้ แล้ว
พอได้ครับ
อ่า อืม
แต่ก็ต้องฝึกต้องฝึกอีก
อืม แล้วน้องมิวครับ
ก็คิดว่า
มีอะไรมีอะไรที่อยากอยากทำอีกไหมครับนอกจากตรงนี้หรือว่าที่เป็น ในส่วนของ TikTok
ก็จริงๆรู้สึกว่าอยากจะมีผลงานซีรีส์ที่
อยากจะทำอะไร
เราได้แสดงร่วมกันอีก
อีก
อืม
ใช่ได้อาจจะได้เป็นผู้แบบผู้ lead บ้างใช่
อ่
อืม
ในในอนาคตก็
า
ก็หวังไว้ว่าจะจะได้ได้แสดงครับ
แล้วก็ในอนาคตก็หวังว่าอาจจะมีโชว์ของเราเนอะแบบ เดี๋ยวไปคิดว่าแบบเออเป็นโชว์อะไรอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีมีที่อยากทำอยู่แต่ยังไม่บอกเออ
อ่า อ๋อมีโปรเจกต์ในใจ
มีโปรเจกต์ในใจไว้อยู่ใช่บอกไม่ได้ครับ
ยังบอกไม่ได้ต้องรอติดตาม เอาโอเคสุดท้ายนี้ฝากโซเชียลมีเดียของแต่ละคนครับเพื่อให้กับคน ติดตามผลงาน
ครับก็
ครับ นะผมไปก่อน
ฝากของดิวด้วยนะครับ ก็สามารถติดตามได้ทาง Instagram ดิวนะครับ ก็ dew underscore jim ครับ แล้วก็ทางแอปพลิเคชันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น X หรือว่าอืมอืมใช่ X ไม่ว่าจะเป็น
เอก
X ที่ดิวเล่นก็ชื่อเดียวกันหมดเลยครับ
ครับ แล้วก็ของผมนะครับเป็น ทู เจ คุณชลัดครับผม K H U N C H A L A C H ครับฝากด้วยนะครับทุกช่องทางครับ
โอ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ
ครับ